โครงการของเราขึ้นมาตรงนี้เราก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ยังไง
เบื้องต้น 3 อาทิตย์เบื้องต้นนะที่ขอมาทางกทมขอมา3
3 อาทิตย์จะดูก่อนนะฮะ
อาทิตย์ครับ
ปลากระพงทอดกรอบผัดเผ็ดนะฮะ หน้าเผ็ดและหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนะวันนี้มอบจะให้เจ้าคุณด้วยนะครับกระทรวงการ แต่ตอนนี้
โอ้พอดีพอดี เมนูนี้คืออะไรครับ
ปลากระพงผัดพริกครับผม
ชิมใช่ไหม
ต้องชิมก่อนครับ
มาแล้ว น้อย ก็เลยจะทำให้เฉพาะคุณหมอนะครับ เพราะว่าปลาน้อย ระวังระวังนะขานะ โอ้โห อร่อย อร่อยต้องลองให้ต้องลองนะคะ ไก่ไม่เท่าไรหรอกแต่คนทำอร่อย คนทำหน้าอร่อยมาก โอ้โห
เพิ่มทุกวันเพิ่มทุกวันแล้วบาง โรงพยาบาลสนามบางโรงพยาบาลสนามเนี่ยก็อาศัย ให้ โรงพยาบาลทำอาหารนะครับเลี้ยงผู้ป่วยแต่ทีนี้ทั้งบุคลากรทั้งเจ้าหน้าที่ก็ไม่พอก็เลยต้องประสานงานมากับทางเจ้าหน้าที่ร่วมกตัญญูทางท่านประธานที่ร่วมกตัญญูท่านดร.รัตนาสมรุ่งเรืองก็เห็นเลยว่าเฮ้ยณยามนี้เราต้องจริงๆแล้วปกติแล้วทุกครั้งเนี่ย มีอย่างเงี้ยทางร่วมกตัญญูก็จะทำอาหารส่ง ตามที่ขอร้องมาอยู่แล้วแต่คราวนี้รู้สึกว่าจะหนักนะครับเพราะมีโรงครั้งที่แล้วไม่มีโรงพยาบาลสนาม
ครับ
มีแต่โรงพยาบาลธรรมดาอันนี้มีโรงพยาบาลสนามขึ้นมาปั๊บเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยที่ยังตกค้างในโรงพยาบาลสนามเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า
บางที่เป็นพัน
รวมๆหมดแล้วเนี่ยจะเป็นหมื่นนะครับแต่หลายที่รวมๆหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นโครงการของเราขึ้นมาตรงนี้เราก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ยังไง
เบื้องต้น 3 อาทิตย์เบื้องต้นนะที่ขอมาทางกทมขอมา3
3 อาทิตย์จะดูก่อนนะฮะ
อาทิตย์ครับ
แต่
เบื้องต้น
ผมว่านะฮะจะไม่อยู่3อาทิตย์ โอเค กลุ่มแรกเข้ามาหายไปกลุ่ม2เข้ามากลุ่ม3มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะช่วยถึงที่สุดนะครับให้ถึงที่สุด ไม่มีโรงพยาบาลสนามเมื่อไหร่ก็ไม่ได้มีการทำกับข้าวของมูลนิธิร่วมกตัญญูในการช่วยเหลือเป็นโรงครัวสนามนะครับเอาเป็นว่าถ้าโรง พยาบาลสนามไม่มีโรงครัวของมูลนิธิร่วมกตัญญูก็ไม่มีแล้วนะครับผม
แล้วไปช่วยเหลืออย่างอื่นมากกว่าจะไปอย่างอื่นมากกว่าตอนนี้ทางเราก็มีหน้าที่นะครับก็ไปรับสำหรับผู้ป่วย
ไปช่วยเหลืออย่างอื่น
อยู่ตามบ้านที่ร้องขอมาโทรมาที่1169นะครับ111669หรือว่า
1668
1668นะครับที่ยังติดค้างอยู่ตามบ้านขอร้องมาว่าให้ไปรับเราก็จัดเจ้าหน้าที่นะครับวันหนึ่งเนี่ยรถประมาณใช้รถประมาณ10 กว่าคันนะครับรถตู้ที่ไปรับตามในบริเวณกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับแต่เขาต้องมีระเบียบวินัยในการที่จะต้องร้องขอไปที่1669ก่อนนะครับแล้วก็ตามคิว ของศูนย์นเรนทรว่าจะจากใครอัน1มา2มา3 4คือรันไปตามรับหมายเลขที่เขาโทรศัพท์ไปนะครับพอถึงคิวนี้บางคนเนี่ยนี่5 วันแล้ว6 วันแล้วบ่นกันเยอะแยะมากมายว่าทำไมไม่เห็นมีใครมารับคือเขายังไม่ถึงคิวคนอื่นเขาโทรมาก่อนนะครับก็ต้องเป็นไปตามคิวกันนะ
ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีปัญหาเรื่องรถรับส่งไม่มีอะไรแต่กำลังจะเข้าระบบนะตอนนั้นกำลังเข้าระบบกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ๆว่าโทรมารู้กันแต่อยู่ให้รุ่นยกออกไปรับเลยเนี่ย
อันนี้บอก
รับแล้วไปส่งไหนอ่ะโรงพยาบาลเขายังไม่เปิดยังไม่มีเพราะฉะนั้นใจเย็นๆครับณตอนนี้ระบบเข้าทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วรถมูลที่ร่วมกตัญญูปอเต็กตึงหรือว่ามูลที่ต่างๆที่ในประเทศอยู่ในกรุงเทพมหานครและอะไรเนี่ยพร้อมที่จะรับส่งครับขอให้แจ้งไปยังเบอร์ที่คุณเอกพันธ์บอก1169
แล้ว ไม่ได้ก็ต้องให้
1168แล้วก็มีเบอร์สายด่วนที่ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งขึ้นมานะครับพยายามโทรกันนิดนึงถึงไม่ติดโทรพยายามโทรรับรองคราวนี้เรามีรถไปรับส่งเพียงพอแน่นอนครับ
ครับผมทางมูลนิธิร่วมกตัญญูก็จะดูแลคนไทยทุกคนนะครับให้เท่าเทียมกัน <coughs> ถ้าอยากจะไปหรือว่าจะรักษาอะไรที่ไหนนะครับเรา จะพร้อมเราพร้อมทั้งบุคลากรทั้งรถนะครับทั้งกระบวนความสะดวกต่างๆครับเอาไปให้ใครไม่มีเรื่องที่นอนหมอนมุ้งอะไรจะมีคนมาบริจาคให้เยอะแยะหมดเลยนะฮะ
บริษัทโลตัสเนี่ยเขาที่ทำเรื่องที่นอนเขาดูแลหมดเลยทั้งโรงสนามหมดเลยเขาดูแลให้หมดเลย
ครับ สะดวกสบายนะครับอย่าไปกังวลว่าเข้าไปในโรงพยาบาลสนามแล้วโอ้โหมันต้องลำบากมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้รับรองว่าคุณนอนที่บ้านสะดวกสบายยังไงที่นี่ก็เหมือนกันครับ
แต่ก็เขาเรียกว่าไม่เป็นอิสระนิดนึง
อาจจะไม่ใช่ส่วนตัวเท่านั้นเองครับผม
ไม่เป็นส่วน